วันนี้มาดูกันนะครับกลยุทธ์ทองคำนะครับ Time Frame เอ็ม สิบห้า เป็นกลยุทธ์ที่ทำกำไรนะครับ หลักพันจุดขึ้นไปนะครับ เราเข้าเทรดนะครับ สี่หนึ่งสี่สอง นะครับ จังหวะนี้เรา follow sell ลงมานะครับ ซึ่งนะครับราคามาถึงนะครับ สี่หนึ่งสองหก นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย จุด รู้ไหมครับว่า หนึ่งพันหกร้อย จุดตรงนี้เกิดแค่ สาม โซนสำคัญก็สามารถเทรดได้เลยครับ มาดูว่า สาม โซนสำคัญเนี่ยนะครับที่เหมาะกับการเทรด sell เนี่ยนะครับและ follow sell ได้กำไรหลักพันจุดเนี่ยมีอะไรเป็นตัวอ้างอิงบ้างนะครับ ถ้าใครฟังคลิปนี้จบเชื่อเลยครับว่าคุณจะมีท่าไม้ตายที่สำคัญเอาไว้เทรดทองคำครับ มาดูกันหนึ่งเนี่ยนะครับ สังเกตว่าราคานะครับ สี่หนึ่งห้าสาม เนี่ยคือราคาสูงสุดนะครับ และราคาเนี่ยมีการทิ้งไส้ด้านบนนะครับอ่านะครับ แล้วก็นะครับทำโครงสร้างเป็นเทรนลงมา แปลว่านะครับตอนเนี้ยนะครับถ้ากราฟเนี่ยมา test รอบที่สองนะครับ คือตรงนี้นั่นเองนะครับ รอบที่สอง แล้วถ้าไม่ผ่านแล้วมีแรงขายลงมา เราสามารถ follow sell ลงมาเก็บแนวรับเดิมได้อีกรอบหนึ่งครับ และสังเกตไหมครับว่าโซนที่สามที่ผมเพิ่งเข้าไปล่าสุดนะครับ ราคาก็มา test นะครับเหมือนเดิม แต่ไม่ผ่านแล้วมีแรงขายเทลงมา ถ้ามีแรงขายเทลงมาแบบนี้เราสามารถ follow sell ลงมาได้เลยครับสำคัญสุดเนี่ยนะครับ สูตรนี้จะไม่เหมาะกับการเทรด sell แท่งเขียวคำว่าเทรด sell แท่งเขียวคือ sell แท่งนี้ครับ ถ้าเรามา sell แท่งนี้เนี่ยโอกาสที่กราฟจะมีโอกาส take แล้วผ่านขึ้นมาแบบเนี้ยแล้วมาโดน เอส แอล เราได้ง่ายนะครับ เราต้องรอให้มีแรงขายก่อน รอให้ Big Player นะครับ หรือกองทุนต่างๆนะครับ หรือเกิดหลายๆส่วนนะครับ เกิดการเทขายก่อน หน้าที่เราคือมา follow ตามนะครับ เมื่อจบแท่งแดงเราสามารถ follow sell แล้วเก็บกำไรที่แนวรับแบบนี้ได้เลยนะครับ และก็เป็นไปตามแผนครับ จังหวะนี้นะครับ เมื่อกราฟไม่ผ่านนะครับ มีแรงขายลงมา เรา follow sell นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้น ราคาจะเทขายแบบต่อเนื่องเลยครับ สังเกตไหมครับ จังหวะนี้ข้อดีคือบวกเร็วบวกไว จุดเข้าง่ายๆครับ ของ Time Frame เอ็ม สิบห้า แค่รอให้เกิดโซนสำคัญคือโซนที่หนึ่งสร้างแนวต้าน โซนที่สองคือมา test แล้วไม่ผ่านนะครับ โซนที่สามคือรอแท่งสีแดง confirm แล้วคุณ follow sell ลงมาได้เลยครับ โซนแบบนี้นะครับ พยายามหา gap โซนกว้างๆคำว่าโซนกว้างๆคืออะไรนะครับ สังเกตนะครับ โซนนี้นะครับจะสวิงอยู่ที่ราคา สี่หนึ่งห้าหนึ่ง นะครับ ถึง สี่หนึ่งหนึ่งหก เห็นไหมครับ โซนกว้างๆนะครับ เกือบ สองถึงสามพัน จุด แบบเนี้ยเราเก็บชัวร์ได้แบบหลัก สองพัน จุด หลักพันจุดได้สบายๆ และการเทรดแบบนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือ อาร์ อาร์ จะคุ้มครับผม เพราะว่าอะไรครับ เอส แอล อยู่โซนนี้ ที พี กว้างนะครับ เป็นไงครับ จังหวะนี้ง่ายๆ ใน Time Frame เอ็ม สิบห้า และฟันกำไรยกห้องแบบนี้เลยครับ แบบนี้เลยนะครับ เนาะเราก็เทรดกันสดแบบนี้เลยครับ ถ้ากราฟเข้าเงื่อนไขเข้าระบบ แล้วก็กดไปพร้อมๆกันครับ ใครที่หาจังหวะไม้ตายอยู่ ใครที่หากลุ่มเทรดอยู่ ใครที่อยากจะมีนะครับ จังหวะเทรดไปพร้อมๆกันก็ inbox ปรึกษาได้ครับสำหรับข้อมูลวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้รับฟังจนจบนะครับ ใครฟังแล้วรู้สึกเป็นประโยชน์ฝากคอมเมนต์ว่าเป็นประโยชน์นะครับ และสำคัญจุดนะครับ คุณสามารถเป็นผู้ให้ได้นะครับเพราะแค่กดแชร์นะครับ เพื่ออะไรครับ เป็นความรู้กับเพื่อนๆใน Facebook คุณ เจอกันใน อี พี ถัดไปครับ อี พี นี้ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ